ปวดตัว
มีมันนู้นก็ได้ดอกนู้
สองคู่ตัวปวดเมื่อวาน
นู้ ไอ้เมื่อนี้ลองรักก็มีลองลองมันเท่านั้นเนอะรู้ไม่ใช่เขาสิ
ออกทำการกลางฝนตกอีกแล้ววันนี้
คนเตะก็ไม่เจอจางไงนะ
เออเมื่อวานนี้ก็มาได้กิน วันนี้จะได้กินหรือเปล่าดิ คอลิเกอร์
ร้อยกว่าได้แล้วเมื่อวานไม่มา
<laughs> มาแล้วคอลิเกอร์พอมาถึงหน้าโรงเรียนพอดีหันหัวลบเปียกลบปัน <laughs> แม่หัว วันนี้ก็หากินมันยังค่ะ จะปากกะตะเรียกว่าไปยิงช่างนะเรา เออ นี่ก็มาได้ปลาหลายวันแล้ววันนี้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เด้อพี่น้องเอ้ย มืดมาอีกแล้วดู พี่น้องเอ้ยท่วมภูเก็ตหมดแล้วเด้อ ฝน
แต่กูได้กับบ้านบ้าน
เออ ภูเก็ตเม็ดหมดแล้วดูภูเก็ตเม็ดหมดแล้วดูได้กินไม้นี่ เออ เอาอย่างนี้ฝนไม่แรงให้เนี่ยเมื่อวานก็ตกทั้งวันเลยวันนี้ก็มาแล้วเนาะ เช้าเช้ามาได้กินนะเนี่ยวันเย็นเย็น วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าดิ เรานะหากินตามน้ำตามทะเลมันธรรมดา ถึงไปถึงยามฝนยามยุยามลม ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ต้องทำใจเรามันอาชีพอยู่ทะเล เออ ทำมาหากินอาชีพของเราอย่างนี้ วันไหนฝนตก ก็เรา ไม่ได้ก็เราตกบ้านเนี่ยวันไหนฝนไม่ตกก็เรา
มาเลย
ทำมาหาแดกกัน
เออติดไง กูจะได้จริงนั่นแหละเออติดคนจะได้ก่อนที่ เก่งนะมึงเนาะ เออพี่น้องก็ได้
วันนี้ จะมีปลาหรือเปล่าดิวันนี้
ได้วะ
ดูหันมาเลยหันมาเลย ได้เลยป่ะพอได้เลย
เดี๋ยว ไปได้ได้ยินเสียงคน ไปได้วะ
วันนี้ก็ไม่แต่ นี่ว่าออกมาเช้าๆก็เป็นแดดเนี่ยเนี่ยพอทางภูเก็ตนี่ก็เป็นลมเป็นฝนมาอีกแล้วเนอะ เออไม่รู้กี่วันกี่มื้อแล้วจะได้อยู่ได้กินดิพี่น้องเอ้ย เออ เรามันอาชีพในกลางทะเลนะ เออมันธรรมดา หน้าแล้งหน้าฝน เออก็ต้องทนต้องสู้ไปก่อน เออได้ไม่ได้ก็ไปว่ากัน ตอนจบตอนสุดท้าย
ไม่ไม่ไม่เออน้ำท่วมน้ำท่วมจังหวัดในระวังนี่เนาะ ผมต้องนำท่วมมาเลยเนาะ ก็ อนุก็เจอในร่างก็มาตัดไป
เอาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สมัยก่อยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ